Evade now.
I got you. Don't worry, everyone will get their share.
ออกมาสิจ้าไม่กลัว มา เอาพัง เฮ้ย ดูทางนี้เหรอ มานี่เลย ถอยให้ เอ้ยไม่กลัวเฮ้ย นี่แน่ นี่แน่ มาเลยมาเลย เฮ้ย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 มาเยอะจัง นะเฮ้ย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  No No อะไรจอดำอืม อืม
I guess that's one way to do it.
โอ้ยเอาอีกแล้วพังอีกละ
It'll be faster if we keep to the track.
No ไปไม่ได้ โอเค อืม ไปยังไงดีไปไม่ได้ นี่ไงมาได้แหละ โอเค เจอกันคลิปหน้า